ค่ะสวัสดีค่ะม สี่ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราจบไปที่ แบบฝึกหัด สองจุดสอง นะคะ การหาค่าความจริงของประพจน์ ในกรณีที่เราทราบค่าความจริงของประพจน์ย่อย แล้วก็ให้เราหาค่าความจริงของประพจน์เชิงประกอบนะคะ ก็จะมาถึงข้อนี้เนาะ สำหรับ สี่ทับสอง นะคะ จบข้อนี้นะคะ ส่วน สี่ทับสี่ เดี๋ยวครูจะมีเฉลยแยกไปให้สำหรับข้อที่สามใหญ่นะคะ ภาพนี้เรามาต่อกันที่การหาค่าความจริงของประพจน์ย่อย เมื่อเราทราบค่าความจริงของประพจน์เชิงประกอบ หมายความว่าเขาจะให้ค่าความจริงของประพจน์นี้มานะคะ แล้วให้เราหาค่าความจริงของประพจน์ย่อย พี คิว อาร์ หรือถ้าบางข้อมันมีห้าประพจน์ก็หาค่าความจริงของทั้งห้าประพจน์นะคะ ตัวอย่างที่สาม กำหนดให้ประพจน์ P และ Q ถ้าแล้ว R มีค่าความจริงเป็นเท็จ จงหาค่าความจริงของประพจน์ย่อยนะคะ เริ่มต้น เราจะให้ประพจน์ที่เขากำหนดให้มานะคะ เนื่องจาก P และ Q ถ้าแล้ว R มีค่าความจริงเป็นเท็จ หมายความว่าค่าความจริงของถ้าแล้วตัวนี้เป็นเท็จนะคะ กรณีที่ถ้าแล้วเป็นเท็จจากตารางค่าความจริงเนาะ มันจะมีอยู่กรณีเดียวก็คือ จริงถ้าแล้วเท็จนะคะ ได้เท็จ ต่อไป ตัวเชื่อมและ ตัวเชื่อมและนะคะ มันจะมีค่าความจริงเป็นจริงแค่กรณีเดียวคือจะต้องเป็นจริงทั้งสองประพจน์ เราจึงจะได้ตัวเชื่อมและเป็นจริง ดังนั้นก็แสดงว่าเราจะได้ค่าความจริงของ P และ Q ว่า อ่า เราจะได้ค่าความจริงของ P และ Q ว่า P เป็นจริง และ Q เป็นจริงนะคะ นี้จาก จากแผนภาพนะคะที่เราที่เราพิจารณาค่าความจริงมาได้ เราก็จะสามารถสรุปค่าความจริงของประพจน์ย่อยทั้งสามประพจน์ได้ว่า ดังนั้น P เป็นจริง Q เป็นจริง และ R เป็นเท็จ จบแค่นี้นะคะ อันนี้ในการสรุปครูอนุญาตว่าให้เขียนแบบนี้ได้เนาะ ให้เขียนแบบนี้ได้ แต่ถ้านักเรียนไปเรียนในระดับที่สูงขึ้น แล้วอาจารย์ผู้สอนบอกว่าให้เขียนเป็นประโยคเต็ม ก็จะต้องเขียนเป็นประโยคเต็มว่า P มีค่าความจริงเป็นจริง Q มีค่าความจริงเป็นจริง อันนี้คือการเขียนแบบประโยคเต็มนะคะ แต่ครูอนุญาตให้เขียนใช้สัญลักษณ์แบบของครูได้เนาะ ตัวอย่างที่สี่นะคะ กำหนดให้ P Q R และ S เป็นประพจน์ที่เป็นประพจน์นะคะ โดยที่ประพจน์เชิงประกอบที่ให้มา อันนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จ จงหาค่าความจริงของ P Q R S ในประพจน์เชิงประกอบที่ครูไฮไลท์สีฟ้าไว้ เราจะสังเกตว่ามันประกอบด้วยสองส่วนนะ ส่วนที่หนึ่งประพจน์นี้นะคะ และก็ส่วนที่สองคือประพจน์นี้ สองประพจน์นี้เชื่อมด้วยตัวเชื่อมและ เออ ตัวเชื่อมหรือ โทษทีค่ะ สองส่วนนี้เชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือ เพราะฉะนั้นเท็จตัวเนี้ยเป็นของตัวเชื่อมหรือ เนาะ อ่า นะคะ เนื่องจาก เนื่องจากประพจน์ที่กำหนดให้ not ของ P และ Q หรือ R ถ้าแล้ว S มีค่าความจริงเป็นเท็จ นะคะ เราจะได้ค่าความจริงครั้งที่หนึ่งเลยนะ ค่าความจริงตัวแรกหรือเป็นเท็จค่ะ กรณีที่ค่าความจริงของหรือเป็นเท็จจะมีกรณีเดียวคือเท็จหรือเท็จ แปลว่าตัวหน้าก็ต้องเท็จ ตัวหลังก็ต้องเท็จ สังเกตว่าครูจะวางค่าความจริงให้ตรงกับตัวเชื่อมหรือประพจน์ที่กำลังพิจารณา อ่ะ ตอนนี้เท็จตัวนี้เป็นของนิเสธก่อนเนาะนะคะ เท็จตัวนี้เป็นของนิเสธ เพราะนิเสธอยู่นอกวงเล็บเลยนะคะ ลำดับเหมือนกับการคำนวณ เหมือนการบวกลบ เหมือนลบแปดบวกสาม แบบนี้เลยนะคะ ลบแปด สมมุติว่ามันมีอะไรสักตัวหนึ่ง อ่า นิเสธตัวนี้จะมีค่าเทียบเท่ากับลบตัวข้างหน้านะคะ อ่ะ ต่อ ครูพิจารณาวงเล็บหลังก่อน ก็คือวงเล็บนี้ R ถ้าแล้ว S นะคะ R ถ้าแล้ว S มันจะเป็นเท็จแค่กรณีเดียวก็คือ หน้าจริง หลังเท็จนะคะ จริงถ้าแล้วเท็จได้เท็จ และครูพิจารณาวงเล็บหน้าต่อ ข้างหน้าที่เป็นนิเสธเนี่ย เป็นเท็จ แสดงว่าในวงเล็บมันจะต้องเป็นจริง กรณีที่และเป็นจริงจะมีกรณีเดียว ก็คือจริงและจริง ดังนั้น จากแผนภาพต้นไม้นะคะ ดังนั้นเราจะได้ค่าความจริงของ P ว่าเป็นจริง Q เป็นจริง R เป็นจริง และ S เป็นเท็จ ต่อไปตัวอย่างที่ห้านะคะ กำหนดให้ P และ S ถ้าแล้ว Q และ R เมื่อ P เป็นเท็จ อ่า P เป็นเท็จตัวเดียวเนาะ จงหาค่าความจริงของประพจน์ย่อย คือให้หาค่าความจริงของ P Q R S นะคะ เนื่องจาก P และ S ถ้าแล้ว Q และ R เป็นประพจน์ เมื่อ P เป็นเท็จ จะได้ว่าจะได้นะคะ ครูใส่ค่าความจริงของ P ตรงนี้เท็จ ตัวเชื่อมและ อ่ะ มาดู มาดูตารางค่าความจริงกันนิดนึง ตัวเชื่อมและ ครูจะ ครูจะใช้ค่าตารางแค่สองช่องนะคะ ก็คือถ้าแล้วกับและ P Q P และ Q P ถ้าแล้ว Q อ่ะ ถ้า P เป็นจริง Q เป็นจริง P เป็นจริง Q เป็นเท็จ P เป็นเท็จ Q เป็นจริง แล้วก็กรณีสุดท้าย P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จ อ่ะ จริงและจริงได้จริง จริงและเท็จได้เท็จ เท็จและจริงได้เท็จ เท็จและเท็จได้เท็จ ต่อไปถ้าแล้วนะคะ จริงถ้าแล้วจริงได้จริง จริงถ้าแล้วเท็จได้เท็จ เท็จถ้าแล้วจริงได้จริง เท็จถ้าแล้วเท็จได้จริง สังเกตกรณีที่เป็นและก่อน อ่า สังเกตค่าความจริงของและก่อน และมันจะเป็นจริงกรณีเดียวก็คือ จริงและจริง ถึงจะได้จริงนะคะ แต่ถ้ามันอยู่กับเท็จ ถ้ามันอยู่กับเท็จ ถ้าและมีเท็จขึ้นมาแม้แต่ตัวเดียว มันจะทำให้และตัวนั้นเป็นเท็จ ดังนั้นตอนนี้ที่เรารู้นะคะ เราจะรู้ว่า เราจะรู้ว่า เอ่อ ค่าความจริงของวงเล็บแรกเป็นเท็จแน่นอน ไม่ว่าตัวนี้จะเป็นจริงหรือเท็จ อ่า มันจะทำให้ มันจะทำให้ค่าความจริงของวงเล็บแรกเป็นเท็จแน่นอนนะคะ ทีนี้มาดูกรณีของถ้าแล้วอีก ถ้าแล้ว อ่ะ ครูลบตรงนี้เลยจะได้ไม่สับสน อ่า ถ้าแล้วนะคะ ดูนี่ก่อน จริงถ้าแล้วจริงได้จริง จริงถ้าแล้วเท็จได้เท็จ เท็จถ้าแล้วจริงได้จริง เท็จถ้าแล้วเท็จได้จริง ถ้าเราดูกรณี ถ้าเราดูกรณีค่าความจริงของตัวเชื่อมถ้าแล้ว จะสังเกตว่ากรณีที่จะทำให้ถ้าแล้วเป็นเท็จได้ มันก็คือเท็จต้องอยู่ข้างหลัง และข้างหน้าเป็นจริง แต่ถ้าเท็จไปอยู่หน้าทั้งสองกรณี เราจะได้ค่าความจริงของถ้าแล้วเป็นจริงหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเท็จแล้วตัวนี้จริง มันก็จะทำให้ตรงนี้เป็นจริง หรือต่อให้ตรงนี้เท็จ ตรงนี้เท็จ แล้วตรงนี้เท็จ ตรงนี้ก็เป็นจริงอยู่ดี เพราะงั้นถ้าในในค่าความจริงของถ้าแล้วนะคะ ในค่าความในส่วนค่าความจริงของถ้าแล้ว ตัวเนี้ย ถ้าข้างหน้าเป็นเท็จ ข้างหลังจะเป็นจริงหรือเท็จก็ได้ จะทำให้ค่าความจริงเป็นจริง เพราะฉะนั้นตอนนี้ครูก็ไม่จำเป็นจะต้องรู้ค่าความจริงของวงเล็บหลังค่ะ ครูไม่จำเป็นจะต้องรู้ค่าความจริงของ ของ Q กับ R เนาะ ครูก็สามารถหาค่าความจริงของประพจน์นี้ได้ ว่าประพจน์นี้มีค่าความจริงเป็นจริง อืม นะคะ ได้แล้วจบ อ่า เขียนไว้ให้ดูนิดนึงว่าตรงนี้จะเป็นจริงหรือเท็จก็ได้ คำสั่งน่าจะผิด เพราะเราไม่มีทางหาค่าความจริงของประพจน์ย่อยได้ค่ะ เพราะมันก็จะมีการเถียงกันว่า Q เป็นจริงหรือเป็นเท็จนะ อ่า R เป็นจริงหรือเป็นเท็จนะ S เป็นจริงหรือเป็นเท็จนะ มันจะมีการเถียงกัน เพราะฉะนั้นเราไม่มีไม่มีทางทราบค่าความจริงที่แน่นอนของ Q R S นะคะ เพราะฉะนั้น โจทย์ตรงนี้จงหาค่าความจริงของประพจน์ ตรงนี้น่าจะต้องเป็นคำสั่งว่าประพจน์เชิงประกอบ ประพจน์เชิงประกอบก็คือประพจน์นี้แหละ หาค่าความจริงของประพจน์ทั้งประพจน์เนี่ย ประพจน์ใหญ่ทั้งประพจน์เนี่ยว่ามีค่าความจริงเป็นอะไรนะคะ อ่า ขอลบตารางค่าความจริงออก อ่า ดังนั้นสรุปนิดนึงค่ะ ดังนั้น ประพจน์ P และ S ถ้าแล้ว Q และ R มีค่าความจริงเป็นจริง อ่า โอเค จบไป สาม ตัวอย่างนะคะ สำหรับคาบนี้ การบ้านของเราก็ให้ทำแบบฝึกหัด สองจุดสาม หน้า สิบสี่ นะคะ จงหาค่าความจริงของประพจน์ย่อย มีอยู่ทั้งหมด หก ข้อ เอาแค่ หก ข้อนี้ค่ะ นะคะ ถ้าเสร็จในคาบเราก็จะไม่มีการบ้านต่อ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เสร็จ ก็ไว้เป็นการบ้าน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันพรุ่งนี้ในคาบนะคะ งานทั้งหมด หก ข้อให้หาประพจน์ย่อยก็คือหา หาค่าความจริงของประพจน์ย่อยคือหาค่าความจริงของ P Q R เหล่านี้เนาะ ว่ามันเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะคะ เวลาสรุปก็สรุปเหมือนกับตัวอย่าง ดังนั้น P เป็นจริงหรือเท็จ Q เป็นจริงหรือเท็จ R เป็นจริงหรือเท็จนะ สรุปในลักษณะนี้นะคะ เอาล่ะ ไม่มีตัวอย่างสำหรับแบบฝึกหัด ให้ศึกษาจากตัวอย่างที่ครู ที่ครูสอน สาม ข้อนี้นะคะ สำหรับคาบนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ